ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับรีวิวโค้ชมาใหม่นะครับที่สไตล์ Possession Game นะอยู่ที่ 89 เลยนะ เป็นคนที่2นะครับที่มีค่าพลังนะครับ 89 แล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่สไตล์ Possession ที่ 89 นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็น Johan Cruyff นะครับโค้ชนะครับก็จะเป็นสโมสรนะครับบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองนะครับจะมี 2 สไตล์นะ Possession Game 89 เอาไว81 นะครับ ก็จัดมานะครับในงบ 500 ทองนะครับสำหรับสายฟรีก็สามารถเก็บทองสะสมแป๊บเดียวนะครับ500 ทองเองนะครับก็สามารถเก็บสะสมนะครับซื้อได้นะครับ ก็จะมี booster 2 booster นะครับมี tight possession แล้วก็ jumping นะครับบวกอย่างละ 1 มานะครับแล้วก็แผนหน้าตาผมก็จะจัดแผนประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก่อนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับผมว่าน่าจะเคยเล่นสไตล์นี้นะเพราะว่าตอนแรกๆนะครับเกมเปิดมานะก็จะเป็น ไบโกนิโอล่านะครับที่มีค่าพลังสูงสุดเลยนะครับสำหรับสไตล์ Possession Game แล้วก็เป็นสไตล์ที่เล่นง่ายที่สุดสายต่อบอลนะครับสายต่อบอลมาแล้วนะครับทุกคนแบบนี้จัดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นสไตล์นี้นานแล้วนะครับส่วนมากก็จะเป็น weak counter แล้วก็ long ball counter นะครับซะส่วนมากนะแต่ว่าในเกมนี้มีโค้ชมาแบบนี้ก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับควรซื้อกันหรือเปล่านะครับใครที่เป็นสายงบน้อยหรือว่าใครที่มีสายงบเยอะๆนะครับ จัดได้เลยครับไม่ต้องคิดมากนะครับสำหรับ โยโค้ชนะครับ Johan Cruyff นั่นเองนะครับแล้วก็แท็กติกนะครับ individual coach นะครับผมจะปรับ3แท็กติกนะครับนี่เลยนะครับ defense นะครับattack 1แล้วก็ defense 2นะครับทุกคนจะปรับประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ผมก็จะไปสุ่มแรงนะครับทำการรีวิวให้ดูนะครับวิธีการเล่นนะครับจะเป็นยังไงสำหรับสไตล์ Possession Game ในการต่อบอลนะครับทุกคนนะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะใครยังไม่กดไลค์นะครับก็ฝากกดไลค์ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคนนะไปดูในเกมกันเลย นี่นะครับผมก็สุ่มแรงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็เช็คความพร้อมความฟิต ของนักเตะของเรากันก่อนเลยนะครับถือว่าฟิตดีนะครับหน้าตาแผนก็จะประมาณนี้แล้วก็ดูทีมฝ่ายตรงข้ามกันบ้างนะครับปั๊บ My Style Weak Counter นะครับก็ epic เหมือนกันนะ มีเมสซี่นะครับ มีบีย่านะครับ ฟามาเทนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะของเราก็ หน้า 3 ตัวนะครับ3ประสานนะครับ บาร์เซโลนานะเป็นเมสซี่นะครับเนมาโซเรสนั่นเองในร่างใหม่เลยมาครับเริ่มเกมกันครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสไตล์ Possession Game นานแล้วนะครับทุกคนนะ แต่ก่อนที่เป็นเกมโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ดูก่อนครับโอ้โหพลาดแบบนี้เมสซี่ลงโทษเลยครับ โดนก่อนนะฮะนี่ครับโอ้โหพยายามจะบิวอัพนะครับโดนก่อนเลยนะครับมาแล้วก็มาต่อที่ สไตล์ Possession Game นะครับก็แรกๆนะครับที่เกมมาเป็น eFootball นะครับก็ ส่วนมากนะครับผมจะเล่นเป็นสไตล์ Possession Game นะครับเน้นการต่อบอลมากๆนะครับแล้วก็โค้ชจะเป็นเปโกนิโอล่านะครับในตอนนั้นถือว่าดีมากๆแต่ว่าจังหวะนี้ยิงคืนชนคานครับ โอ้โหโซเรสครับ น่าได้จริงๆนะหลุดมาแล้วนะครับดูครับการต่อบอลครับนี่ครับต่อบอลใจเย็นต่อบอลใจเย็นใจเย็นแล้วก็ยิง ติดบล็อกครับ โอ้โห มาต่อเนื่องเหมือนกัน นี่ครับ ปั๊บอลองโซ่ครับ ใครที่ชอบสายต่อบอลนะครับผมว่าจัดได้เลยนะสำหรับสไตล์ Possession Game นะครับก็งบแค่500ทองนะครับก็ถือว่าน่าจัดมากๆนะครับอีกหนึ่งตัวแต่ว่าจังหวะนี้ครับนี่มาเรียบร้อยครับตีเสมอได้เร็วเหมือนกันนะครับนี่ครับเบนไว เจอเนมาครับเข้าเร็วครับ ก็ซัดเข้าไปเลยครับตีเสมอครับ 1-1 นาทีที่15นะครับจากเนมาร์จูเนียร์นั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็สไตล์ที่2นะครับก็จะเป็นสไตล์นะครับ weak counter นะส่วนเกมเปิดมาใหม่ๆนะครับก็จะเล่น2สไตล์นะส่วนมากนะทุกวันนี้ก็จะมีหลายสไตล์มากๆนะครับทั้ง weak counter นะครับ long ball counter out wide long ball นะครับ ถือว่า possession game มาหลายสไตล์มากๆแต่ละโค้ชนะครับก็จะมีสไตล์ที่ซ้ำกันด้วยนะครับแต่ว่าจะมีลูกเล่นที่ booster นะครับบางคนก็จะเป็น booster 1นะครับบางคนก็จะเป็น booster 2นั่นเองนะครับแต่ว่า Johan Cruyff นะครับก็มาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นสไตล์ Possession Game ได้ booster มา2เม็ดนะครับ tight possession บวก1แล้วก็ jumping บวกมาให้1กับการกระโดดนั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็มาดูกันครับว่าในเกมนี้จะตึงหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะสำหรับสไตล์ Possession Game แต่ว่าก็เล่นได้นะครับทุกคน มาจังหวะนี้
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ก็ จัดแผนนะครับขึ้นอยู่แต่ละบางเกมด้วยนะว่าเราเจอทีมแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะใช้เป็นแผนเดิมตลอดนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนปรับแต่งได้นะ แต่ละเกมนะครับบางทีคู่แข่งนะครับอาจจะจัดแผนไม่เหมือนกันนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามหน้างานได้เลยนะครับสำหรับแผนนะครับใครที่ชอบ สไตล์ Possession Game นะครับก็ให้เน้นกลางเยอะๆหน่อยนะครับนะผมก็มีกลาง3ตัวนะหน้า3นะครับหลัง4หมายครับใครที่จัดแล้วนะครับสำหรับ500ทองนะครับเอามาเล่นกันแล้วนะครับใช้แผนไหนกันบ้างนะก็มาเม้นมาแชร์กันได้เลยนะครับทุกคนนะมา ดูในเกมกันต่อครับ เนมาให้มา บอลนี่ต้องขึ้นมาล้างก่อนครับต้องใจเย็นๆนะสำหรับสไตล์ Possession Game นะต่อบอลแบบนี้ครับยกมาครับยังได้ แล้วก็ยกขึ้นมาครับไม่มีช่องนะ คู่แข่งก็ถือว่าบีบเร็วเลยครับนั่นไงครับบีบค่อนข้างเร็ว จ่ายมาได้อลองโซ่ครับแก้เพจมาได้ครับ เนมา ดับบันทัดโยกกับหลังก่อนแล้วก็จ่ายมาครับ ได้ที่โซเลสลุยโซเลสพลิกแล้วก็จ่ายมาเนมายิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้ต่อบอลโคตรสวยครับนี่ครับโซเลสแทงมาแล้วก็ให้เนมาครับซัดเข้าไป2-1ครับในเกมนี้ แซงนำนะครับนาทีที่45เลยนะครับก่อนหมดครึ่งเวลาแรก โอ้โหโดนนำก่อนครับแต่ว่า ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับเราก็แซงนำได้คืนนะครับ มาหมดไหมจานทดเวลา2นาทีแล้วก็เรียบร้อยครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับเราก็ออกนำคู่แข่งไปก่อนนะ2-1นะครับแต่ว่าโดนนำก่อนนะครับโอกาสจบของเรา5ครั้งเลยนะแต่ว่าการครอบคลุมบอลของเรานะครับ 67% โอกาสพาสบอลนะครับ52ครั้งเลยนะครับสำหรับสไตล์นี้นะก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มอยู่นะครับเราสามารถขึ้นนำคู่แข่งได้นะครับก่อนหมดครึ่งเวลาแรกซะด้วย แต่ว่าต้องพยายามดีๆนะครับเพราะว่า gameplay นะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่านิ่งกันหรือเปล่านะเพราะว่าเพิ่งเป็น gameplay เวอร์ชันนะครับ 4.4.0 นะครับ น่าจะได้ครบ7วันนะครับเพิ่งจะได้7วันนะก็ความรู้สึกนะครับก็ยังไม่นิ่งมากนะแต่ว่าก็เล่นดีกว่า patch เดิมอยู่นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะ ใครที่รู้สึกว่านิ่งหรือไม่นิ่งยังไงนะครับมาเมนกันได้นะ นะครับ อันฟ้าจังหวะนี้ยังไงโยกโยกไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้าแบบนี้โอ้โหใส่ก้อยง่ายๆเลยครับตีเสมอครับดูครับทุกคนนี่จับบอล โอ้โหไม่มีใครเข้าครับดูครับไม่เข้าไม่เข้าแบบนี้ก็โยกโยกกลับมาแล้วก็ใส่ก้อยง่ายๆแบบนี้ครับ โอ้โหตีเสมอครับอย่างง่ายนะครับกว่าจะมาได้ทีละลูก นาทีที่55นะครับ 2-2 ครับ ตุรามครับ มาที่ เมซี่โยนครับ ซิลวาโซเลส เล่นกับโซเลสครับโยนครับแล้วก็อลองโซวนแล้วก็จ่ายมาจังหวะนี้ไม่ดีเลยครับเสียจังหวะ โลทามาซิอุสให้กับบีย่าครับ ดอนนาโนมา มาราโดน่านะครับมาราโดน่าจังหวะนี้ ดอนนาโนมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับสตันนิ่งยังปัดได้ครับ โอ้โหเกือบโดนครับทุกคนมา นี่ครับทำชิ่งไปได้ทำชิ่งไปได้ต่อบอลไป จังหวะนี้จ่ายไม่ดีครับสำหรับโซเรส
Es buena la presión alta que está ejerciendo el equipo. Bien metido en campo contrario.
ให้มาที่ เมส ซี่โยกโยกยังไงยังได้ไหมเบนไว้ทำบอลลั่นออกไปครับ แล้วก็ได้ลูกทุ่มครับ มารินี่ให้มาที่ เอเครินี่เปิดยาวๆออกมาให้กับเมสซี่พักไม่ได้ครับเซตบอลไปเลย นี่มามาเซอร์เทนโยกไม่ผ่านครับ โรนัลดินโญ่ซินวา โรนัลดินโญ่ครับ โรนัลดินโญ่จ่ายมาที่โตนาลิ ให้มาที่เอโต้ครับโรนัลดินโญ่แทงมาแล้วก็เอโต้โยกมาจะยิงเองครับ ติดบล็อกแต่ว่าเข้าทางเนมาเอียงปั่นเรียบร้อยครับโอ้โหแซงนำ 3-2 ครับดูครับน่าได้ตั้งแต่จังหวะนี้แล้วครับยิงมาติดบล็อกแล้วก็ เนมาเก็บแล้วก็เอียงปั่นเลยครับโอ้โหยืนปั่นเลยนะครับขนาดไม่มี skill Blitz Curler นะครับเนี่ยอย่างแจ่มเลยนะครับ ผมว่าน่าจะให้เนมาร่างนี้นะครับมี skill Blitz Curler ติดตัวมาก็ยังดีนะโอ้โห ถ้าได้มาเป็น Blitz Curler นะครับผมว่าแจ่มแน่นอนนะสำหรับเนมาครับแต่ว่าโดนตีเสมอเฉยเลยครับโอ้โหเพิ่งยิง ขึ้นนำแป๊บเดียวครับ โอ้โหรูปเกมไม่มีอะไรเลยครับ
Atrevido como pocos.
โดนตีเสมอ ครับ
Encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad
3-3 ครับ ดูครับ gameplay นะครับ บางทีโอกาสเรานะครับค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับแต่ว่ายิงนะครับบางทีก็ไม่เข้านะรู้สึกว่า
sorprendente.
ผู้รักษาประตูนะครับเหนียวจริงๆนะสำหรับ ใน patch นี้บางทีนะครับเรากดยิงไปนะ
Lo mejor que le podía haber pasado, ¿eh?
ครับ
Cuando no encontrás el empate rápido, entras en la desesperación.
มันยังก็ไม่ยิงให้นะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าพอ
Y eso a menudo te lleva al caos.
กดยิงนะครับ แรงๆนะครับก็ไม่ยิงให้ จังหวะนี้เกือบโดนอีกแล้วครับ ใบชนคานครับช่วงท้ายๆเกมแบบนี้ครับต้องระวังเลย
Yo no firmaría el empate todavía.
เมสซี่เข้ามาโตนาลีครับ
Puede que tengan una ocasión.
โดลินโยแทงยาวๆมาเอโต้ก่อนหมดได้ไหมก่อนหมดยกโนรินโยโอ้โหมาไม่ถึงครับ โอ้โหเสียโอกาสไปเลยครับ แต่ยังเก็บได้ครับทดเวลา4 นาที ดูราม โดรินโยโตนาลีครับ มาทำชิงแทงไม่ได้ครับ ไม่หลุด แต่ยังเก็บได้อยู่ครับที่ฟานได ตูราม เมสซี่จ่ายมา กาเลสปูยูแล้วก็สกัดออกมาเรียบร้อยครับโอ้โหในเกมนี้ก็ถือว่า สุดมันมากๆนะครับ แต่ว่า MVP นะครับน่าจะเป็นเนย์มาร์ของเรานะครับ นี่ถือลูกบอลกลับบ้านเลยนะครับเสมอกันไป 3 ประตูต่อ 3 นะครับทุกคนโอ้โหถือว่าสุดมันจริงๆครับกับการรีวิวโค้ช Johan Cruyff นะครับ ใครที่ชอบสไตล์ต่อบอลนะครับ Possession Game นะครับที่มีค่าพลัง 89 แบบนี้ 2 booster ด้วยนะครับ จัดได้เลยนะครับเนย์มาร์ของเราก็เรตติ้งอยู่ที่ 8.5 นะครับในเกมนี้นะครับถือว่าสุดจริงๆก็รับ MVP ไปเลยครับรองมาก็จะเป็นซัวเรสนะครับมารินี่ 6.0 นะครับใครที่จัดมาแล้วครับสำหรับในงบ 500 ทองนะครับออกมาเล่นกันแล้วครับเล่นแผนไหนกันบ้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็ มาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ